ต่อให้เขามีคนใหม่ แต่หัวใจเขาก็ยังคิดถึงแต่คุณ เขาตัดใจจากคุณไม่ได้หรอกค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกเลยนะ ว่าเขายังคงนึกถึง เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วบางครั้งบางทีที่เขาพยายามจะมีคนใหม่ พยายามจะมีใครใหม่ ก็เพื่อที่จะได้ลืมคุณออกจากหัวใจ แต่ยิ่งเขามีคนใหม่ ยิ่งเขามีใครใหม่ ๆ เขาก็ยิ่งตัดใจจากคุณได้ยาก หรือตัดใจจากคุณไม่ได้เลย เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าในใจเขายังมีคุณอยู่เลยอะในใจเขายังไม่ลืมคุณเลย ในใจเขายังตัดคุณไม่ขาดเลย แต่พยายามมีคนใหม่ พยายามไปหาคนใหม่ ๆ พยายามที่จะรู้จักคนใหม่ ๆ พยายามจะไปคบคนใหม่ เพื่อให้ลืมคุณไปให้ได้เร็วๆ แต่เขายิ่งทำแบบเนี้ยเขายิ่งตัดคุณไม่ขาด เขายิ่งทำแบบเนี้ยเขายิ่งลืมคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่าเขายังไม่ลืมคุณจากหัวใจแล้วก็ไม่มีทางที่จะลืมคุณได้ด้วย เขายังคงรู้สึกดีๆอะคุณนะยังคงมีความรู้สึกพิเศษกับคุณ แล้วก็ยากเหลือเกินที่จะลืมคุณออกไปจากหัวใจ เขาตัดคุณไม่ขาดหรอกค่ะ เขาตัดคุณไม่ได้หรอกค่ะ ยังไงยังไง เขาก็ยังมีคุณอยู่ในหัวใจ ยังไงยังไงในหัวใจเขาก็มีแต่คุณ เนาะโอเค ใครแล้วเข้านายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ